หนึ่งนาทีเห็นเธอเพิ่งตอบแชทสอง notification แป๊บหนึ่งบอก
นี่มองเห็นคิ้วตัวเองชัดเจนดีไหมครับผม มองเห็นนะครับนะคนไข้ท่านนี้บินตรงมาจากนครพนมนะครับมาแก้จมูกกับคุณหมอครับเดี๋ยวคุณหมอจัดให้สวยๆครับ คุณหมอวางซิลิโคนประมาณตาสองชั้นครับเล็บที่คนไข้อยากได้คนไข้บอกว่าขอหวานคมครับโด่งได้สุดเนื้อเท่าที่เป็นไปได้คุณหมอทำการตอกฐานจมูกให้คนไข้เพราะว่าคนไข้ในฐานจมูกค่อนข้างใหญ่นิดนึงคุณหมอตอกฐานให้สองข้างภายในหนึ่งเดือนหรือสองเดือนข้างหน้าจมูกคนไข้จะเรียวลงและเล็กเหลืออยู่แค่นี้ครับ นี่คือจมูกจริงของคนไข้ภายในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะครับตรงปลายนะครับคนไข้ขอบอกว่าขอแบบว่าโด่งๆพุ่งๆให้มันดูเชิดๆหน่อยคุณหมอทำการเย็บอินเตอร์โดมรองปลายด้วยตัวเนื้อเยื่อเทียมอยากรู้ว่าแอนโค้งเชิดแค่ไหนเอียงด้านข้าง คุณหมอให้หัวตาสูงขึ้นประมาณหนึ่งแอนโค้งสะบัดตรงปลายขึ้นครับอีกด้านหนึ่งนะครับ คุณหมอให้หัวตาสูงขึ้นประมาณหนึ่งครับแอนโค้งสะบัดตรงปลายขึ้นเคสแบบนี้จะเหมาะกับคนไข้ที่ชอบหน้าคมๆหน่อยนิดนึงนะครับให้ปลายจมูกดูเชิดๆดูพุ่งๆหน่อยนิดนึงนะครับคนไข้เอียงซ้ายเอียงขวามองเองได้เลยครับผม สวยไหมครับคนไข้เปลี่ยนไหมครับ
หน้าเปลี่ยน
เปลี่ยนนะทำกับคุณหมอหน้าต้องเปลี่ยนนะครับโอเค